สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมโบทอยวันนี้จะมารีวิวนักเตะนะก็เป็นเจ้าออสโซลินีนะครับผมมาในแพ็คเพ a ์ e ย of t อ e ฟเดอนะเห็นเขาว่าเป็นเพชรในตมนะครับผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะ20แมตช์ก็เอาเรื่องอยู่นะผิวจัดเลยซึ่งผมได้ทำการตัดคลิปนี้เล่นคลิปนี้ไว้หน้าแล้วแหละก็เพิ่งจะมีโอกาสได้มาลงนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็มาในหลายสัปดาห์แล้วนะ เดี๋ยวเรามาชมค่าพลังเส้นในกันดีกว่านะครับผมเป็นผู้เล่นสูง183นะขนหดเท้าซ้ายนะครับผมมาในสกิล5ดาวนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นรูปร่างไม่ค่อยสูงใหญ่นะสไตล์การเล่นก็มาในสไตล์เพย์เมเกอร์นะครับผมก็จะเป็นห้องเครื่องกลางลุกนั่นเองนะครับผมก็สามารถยกเล่นปีกขวาปีกซ้ายได้นะปีกขวาเล่นปีกต่ำได้ด้วยนะครับผมสําหรับตัวนี้ ค่าโอเวอร์อยู่ที่96นะครับเกมลุก81บอลคอนโทรล84ดสิบบิ้ง93้าสามนะไทโ์ชั่นอยู่ที่81โลพาร์ตเจนะครับ,พบเพลสเซตพาร์ตแปสิบฟิชชิ่ง85ลูกตั้งเตะอยู่ที่80นะครับคอร์สปั่นโค้งอยู่ที่81นะก็เอาเรื่องอยู่นะผมความเร็ว92นะสปีดต้น88ยิงแรงคริกคาวเวอร์อยู่ที่89นะครับผมกายภาพทางร่างกายอยู่ที่80บาลานซ์82แล้วก็สเตมิน่า80นะ ความเบือถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับน่าจะเล่นไม่ค่อยเต็มเกมนะครับผมสก,กิลมีดับเบิ้ลทัชนะฟ,ฟิกแฟกมานะครับผมรองแรงเคอร์เลอร์นะครับผมไลซิ้งช็อตนะเพิร์สไทม์ช็อตก็มีนะครับผมก็สก,กิลก็คร่าวๆประมาณนี้นะก็เป็นตัวที่ดีนะครับมีดาบเบิลทัชนะผมก็ทําให้เล่นง่ายขึ้นหน่อยจากที่ผมได้ลองเล่นตัวนี้ก็เพชรในตมของจริงนะครับก่าพลังอาจจะไม่ได้โหดวือหวาแต่พอจับไปเล่นจริงก็โอเคเลยนะสำหรับผม ก็เล่นไป20เกมถือว่าเล่นไม่ค่อยเยอะนะผมเอาจับไปลงแรงแต่แรงก็ไม่ได้ตึงมากนะครับผมก็เล่นง่ายหน่อยข้อดีอีกอย่างคือเป็นตัวที่เปิดบอลได้ดีมากเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับผมซึ่งเจ้าออสซลินีของเราจะโหดจะเทพขนาดไหนเดี๋ยวเราไปชมในไฮไลท์กันครับไปชมกันครับผม